สวัสดีค่ะ วันนี้ปล่อยมีด4เล่มค่ะ มาดูความยาวของมีดกันแต่ละเล่มกันนะคะ มาดูเล่มที่1ค่ะ เล่มที่1นะคะ ตัวนี้ใบมีดยาวอยู่ที่ 12.3 ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนา 8 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ ถ้าเป็นงานสั่งนะคะ อยู่ที่ 700 ถึง 800 นะคะ ยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ เล่มที่2ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนานะคะ อยู่ที่ 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6.2 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ เล่มที่3ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11.5 ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนา 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 นะคะ ยาวรวมของมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่4 เล่มสุดท้ายค่ะ เป็นแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนา 8 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ รับทั้ง 4 เล่มนะคะ ลดได้นิดหน่อยนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มรีวิวจากสินค้าจริงนะคะ งานหนักงานเบาลุยได้เลยนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานไม่มีวันหมดอายุนะคะ ถ้าเป็นมีดช่างสันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยใช้มีดช่างสันนะคะ ลองเปิดใจเอาลองไปใช้ดูนะคะเผื่อถูกใจนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อคำรีวิวนะคะ ลองเปิดใจใช้ดูก่อนนะคะ มีทางเราจะสินค้าจะตรงปกทุกวันอยู่แล้วค่ะ รีวิวทุกวันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งมีดนะคะ แอดไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 270 9213 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ